เราก็พาทุกคนนะครับมากันที่ตลาดสำเพ็งตีสองนะครับ
โอ้ยตีสองเลยเหรอ
ใช่
แล้วเรายังไม่ได้กดตังค์เลยนะตัวเล็ก
เดี๋ยวเราไปหากดเอาข้างหน้า
เออรู้สึกว่าปีนี้มีแต่โบนะโบฉ่ำเลย
ใช่
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันอะไรน้องฝันก็ยังดีเลยไม่รู้อะ จะนอกใจฉันเหรอ ไม่ว่าแถวนี้
ให้คนแถวนี้
ไม่ว่าแถวนี้จะนอกใจฉันเหรอเฮ้ยมีร้านกล่องสุ่มด้วย ประเด็นคือเขารับ
เงินสด
เออโอนหรือเปล่าประเด็น
เอ้ยรับโอนเลย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Lek-Toh Moment นะครับวันนี้เราก็อยู่กันกลางคืน
ครับ อืม
นะครับเราจะพาทุกคนไปไหนครับตัวแรกวันนี้
เราก็พาทุกคนนะครับมากันที่ตลาดสำเพ็งตีสองนะครับ
โอ้ยตีสองเลยเหรอแต่เรามาถึงกี่โมงแล้ววันเนี้ย
ใช่ เรามาถึงประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
อ่ะอีกนิดเดียวก็จะเที่ยงคืนแล้วแต่จริงๆอ่ะตลาดเนี้ยเขาก็ตั้งตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแหละแต่เขาบอกว่าครบ
ใช่แล้ว อืม อืมอืม
steam full team เนี่ย
อืม
ประมาณตีสองเปิดถึงหกโมงเช้า
โอ้โห
นะครับผมเปิดทุกวันปิดวันจันทร์ปิดวันจันทร์นี่หมายถึงว่าคืนวันอาทิตย์ถึงเช้าวันจันทร์อันนั้นเขาปิดนะจ๊ะแต่ถ้า
อ่ะ อืม ครับ
คืนวันจันทร์ถึงวันอังคารอ่ะเปิด
อ่า
นะจ๊ะอ่ะ
ก็คือถ้าจะมาก็คือต้องมาตั้งแต่คืนวันจันทร์เป็นต้นไปถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องนะครับอย่ารีรอเลยเพราะว่าอากาศหนาวมากอยากออกกำลังกายแล้วไปเดินฉ่ำๆแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือมันก็ใกล้เทศกาลแบบตรุษจีนกับวาเลนไทน์แล้วเราจะมาอัปเดตกันดูว่าที่สำเพ็งกลางคืนเขามีของขายอะไรกันบ้างและราคาย่อมเยาแค่ไหน
อืมโอเค อืม อืม
นะครับแต่
ก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะครับ
ค่ะถ้ากดแล้วตามมาเลย อ่ะแล้ววันนี้เราค้นพบที่จอดรถใหม่ใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่แล้วมาแต่ละทีไม่เคยซ้ำกันเลย
ใช่แล้วเราก็มาจอดรถที่วัดจักรวรรดินะครับ
อ่าใช่ครับ
เพราะว่ามันเห็นว่าเนี่ยเดินทะลุสำเพ็งได้เลยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของสำเพ็งนะ
อ่า
นะแต่รู้สึกว่ามันใกล้ไงพอดีเราไปดูในตอตอมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทะลุตรงไหนของสำเพ็งนะจ๊ะ
ต่อต่อ
ตรงนี้เขามาทะลุตรงไหนของสำเพ็งอะตัวเล็ก นี่ไง
น่าจะเป็นของกิน
อ๋อนี่ ตรงไหนไม่รู้แหละ นี่ ตัวเล็กคุ้นไหมโผล่ตรงไหน
เคยเห็นอยู่เคยมาซื้อลูกชิ้นร้านนี้
อ๋อ
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยเหมือนที่เขาที่เราซื้อลูกชิ้นเขาที่แล้วเลยปะ
ใช่ที่มาซื้อลูกชิ้นร้านเจ๊หมวยอ่ะใช่ไหมแต่ไม่แน่ใจว่าพี่เขามาหรือเปล่า
อ่า วันนี้ไม่น่ามาป่ะงั้นเราไปเดินดูกันเลยดีกว่าอ่านี่นะครับบรรยากาศก็กลางคืนจริงๆก็ไม่ได้แพ้กลางวัน แต่แค่เดินกลางคืนมันอากาศมันเย็นกว่าใช่ไหม
ก็ มันสบายกว่า
เออ นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนอันนี้อยู่ตรงไหนของสำเพ็งก็ไม่รู้
เรื่อยๆนะ
อ่าแต่ของของเริ่มเยอะอยู่นะนี่ตุ๊กตา นะครับ นี่อุ้ยมีน้องหมาด้วย
เหมือนคอกี้เลย
นี่ เออน่ารักมาก นี่ แต่ที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นราคาส่งเนาะก็คือสามชิ้นหกชิ้นแล้วแต่นะครับ นี่ตุ๊กตา เฮ้ยมีร้านกล่องสุ่มด้วย นี่
เสืออ้วนไซส์ใหญ่มากอะไซส์เนี้ย
เอ้ยที่บ้านเรามีอยู่นะแต่ไซส์เล็กกว่านี้นะครับ อุ้ย นี่ ใครอยากได้ซองไปใส่น้องพวกอาร์ตทอยตุ๊กตาช่ำนี่
มาดูดีกว่า
มาดูกันดีกว่า นี่เยอะมากมีเกือบทุกไซส์เลยนะ
ใช่
นี่แล้วก็มีน้องแมวกวักด้วย
เฮ้ยน้องแมวกวักเยอะมากอะ
นี่ ครับ อ่ะ
อ๋อซอยนี้เหมือน
ซอยนี้เหมือนเป็นซอยตุ๊กตาใช่ไหมอืม
ตุ๊กตาเยอะใช่ อุ้ยคาบิบาร่า
คาบิบาจวก เออแล้วเรายังไม่ได้กดตังค์เลยนะตัวเล็ก
ใช่เดี๋ยวเราไปหากดเอาข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรหรอกมา
อ่า เออเรามาอัปเดตให้ทุกคนดู อ่านี่เขาก็มีดอกไม้ขายกันแล้วนะครับแต่เป็นดอกไม้ปลอมนะ แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะครับนี่ร้านนี้ร้านแก้วนี่อุ้ยอันนี้เป็นดอกไม้อันเล็กๆอะตัวเล็ก นี่มีดอกไม้อันเล็กๆด้วย
อ๋อช่อดอกไม้เล็ก
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถ่ายไปให้ทุกคนดูว่าเผื่อแบบเผื่อแบบเป็น guideline เป็นไอเดียว่าจะซื้ออะไรดีหรือว่าตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยตรุษจีนปีนี้มันคือปลายเดือนมกราแล้วนะ
ใช่มัน มันเสร็จปุ๊บสองอาทิตย์ก็วาเลนไทน์ต่อ
ก็เป็นวาเลนไทน์เลยใช่ นี่
มาแล้วคนเยอะ
มีหมวก ใช่ เข้าสู่เลนหลัก ของสำเพ็งแล้ว เราจะไปเริ่มจากตรงไหนดีตัวเล็ก
เดี๋ยวเรา ค่อยๆ พาไปดู
อ่าสี่แยกตรงไหนอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ เหมือนจะทางนี้เนาะ ไป ถ้าผิดก็คือพิมพ์ฟิล์มนำนะครับทุกคน <laughs> นี่
โอ้ย
นี่นี่มีโบ นี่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  อุ้ยน่ารักอ่ะ เยอะมากเลยนี่ นี่ นี่เป็นแบบเป็นโบริบบิ้นติดนะ อุ้ยเมื่อกี้เจอฝรั่งเขายิ้มให้เราด้วย เขินเลย จะ say hello และอาริงาโตโกเซมาเงี้ยหรอไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ร้านที่อยู่ในซอยอ่ะส่วนใหญ่เป็นร้านกลางวันเนาะที่บอกคือเขาก็เปิดกลางวันด้วยแหละแต่ราคาอาจจะถูกกว่ากลางวันหรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจ อาจจะมีบ้าง เนาะ นี่ ของก็เยอะนะนี่ของเล่น นี่ ของเล่นกล่องซูม นี่โอ้ยน่ารักมากเลย เพียบเลย
เฮ้ยคิมมองคิมมอน
นี่มีคิมม่วงคิมมอนด้วยนี่
เบบี้ทรี
นี่น่ารักมากเยอะมาก มีไฟฉายด้วย นี่
โคมไฟ
เออโคมไฟนั่นแหละ โทษทีครับทุกคน <laughs> นี่ ส่งสามสิบนะนี่ละสามสิบบาทนะครับถ้าส่งนะ นี่โทษโทษครับโทษครับ อ่านี่พวงกุญแจ นี่พวงกุญแจเยอะมากทุกคนอันนี้เป็นร้านพวงกุญแจเลยอะ
ใช่
ดูดิ เยอะมาก
มีแบบแบบน่ารักน่ารัก มีหมูเด้งด้วยหมูเด้ง
โอ้ เฮ้ย
หมูใช่ใช่หมูเด้ง
อะไรอะ หมูเด้งเหรอ ไม่น่าเด้งนะนี่มีคายเบบี้ด้วย
อ๋อนี่
เฮ้ยมีซองเหมือนซองกันน้ำปะข้างบน
อ๋อใช่ใช่แบบใกล้สงกรานต์ด้วยมั้ง
เอออาคริสต์มาสก็ยังอยู่นะจ๊ะ
อ๋อ
คริสต์มาสตลอดไป
อืม
อ่า
นี่หมีค่ะ
นี่ลาบูจวก นะไป
ค่ะ
บางร้านกลางคืนเขาก็ไม่เปิด นี่มีชาด้วยนะ นี่มีชาเย็น
อ๋อ นี่
นี่เอ็มมีกระเป๋าผ้าตัวเล็กน่ารักอ่ะ
เออเออใช่ใช่น่ารักจังเลย
นี่นะกระเป๋าผ้าเขามีสลักเลยนะนี่
อืม
กระเป๋าผ้า นี่ กระเป๋าผ้าเยอะด้วย อุ้ยเยอะเลยตัวเล็ก ใคร นิยมกระเป๋าผ้าเอามาเลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับโบเยอะมากนะครับส่งสิบบาทสิบสองชิ้นขึ้นไปนี่ ปีกยี่สิบบาทนะครับก็คือชิ้นเดียวคือยี่สิบนะครับแต่ถ้าส่งก็คือสิบสองชิ้นขึ้นไปเนี่ยตกชิ้นละสิบบาท นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ส่งสามสิบบาทปีกสี่สิบนะครับส่งสิบสองชิ้นขึ้นไปนะครับนี่อันใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ เอาไปติดเอาไปติด เขาเรียกว่าอะไรเอาไปไปติดเป็นตรุษจีนแต่งตรุษจีนใช่ไหม
นี่แล้วก็วาเลนไทน์เขาติดสติกเกอร์
อ่าติดสติกเกอร์กันสติกเกอร์อันเท่าไหร่ไม่รู้อะ
อะไรนะ
สติกเกอร์อันเท่าไหร่ไม่รู้
อืม
อันนี้มันมีนี่นะ อันเดียวกันไหม อ๋อน่าจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเนี้ย ส่งสิบส่งสิบบาทแต่ต้องสิบสองชิ้นขึ้นไปนะครับถ้าเป็นอันนี้นะ อ่า โอเค เออรู้สึกว่าปีนี้มีแต่โบนะโบฉ่ำเลย
ใช่
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน น้องโบน้องอะไรนะ
ที่ว่า
น้องโบอะไรนะ
น้องโบเนาะ
อะไรน้องฝันก็ยังดีเลยไม่รู้อะ <laughs> ใช่ไหม ไม่อยากมาเดินกลางวันอะมาเดินกลางคืนดีกว่านะไม่ร้อน
สบาย
แล้วก็ของอาจจะถูกกว่าแล้วก็คนน้อยกว่า นะ
ใช่
เอ้ยแต่เหมือนเทศกาลปีนี้เขานิยมโบนิยมนิยมริบบิ้นกันเหรอนะ
เหมือนโบปีนี้จะมาแรงเนาะ
เออ
โบอีกแล้วโบอีกแล้ว
นี่ โบอีกแล้ว น้องโบเยอะจังอ่ะ
แบบนี้น่ารักดีนะ
เอออันเนี้ยน่ารักดี
ซื้อไปให้แม่น่าจะมี
ตัวเองก็ซื้อไปให้แม่เลยเซตหนึ่ง
เซตยังไงเซตหมีปะ
เป็นเซตอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นแพ็กเกจอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารัก แต่รู้สึกมันมีความเชอรี่มา
อืมก็เชอรี่มันสีแดงอ่ะนี่
เออ ดูอยากรู้ว่าเท่าไหร่
นี่นี่
เนี่ย
ต้องถามเขาอ่ะ นี่มีแบบเป็นที่คาดผมเลยนะ ที่คาดผม
อันนี้ขายยังไง
มาซื้อไปส่งมาซื้อไปขายได้นะเอาจริงแต่ก็ยังเป็นคริสต์มาส คริสต์มาส ตลอดกาล นะจ๊ะตลอดไป
ถ้า
อ่า
สิบสองชิ้นตกชิ้นละสิบบาทร้อยยี่สิบ
สิบบาท อ่าแต่ถ้าปีกก็คือชิ้นละสามสิบใช่ไหม
ชิ้นละ
อันนี้เหรอ
อยู่เนี่ย
เออซื้อไปฝากแม่ไหมหรือยังไง
เออเอาไปฝากแม่ดีกว่า
เออ
เอาอันไหนดี หมดหมดหรือเอาอันนี้
อันไหนก็อันไหน
คิตตี้เหรอ
ไม่เอาเอาเอานี้ที่เอาแบบสีแดงๆอย่างเงี้ยต้องแดงๆไม่มีดำๆเอาแดงๆอย่างเดียว
เออ เอาแดง
นี่เอาแบบนี้ให้แม่ใช่ใช่ ซื้อฝากแม่ฝากหญิง
ๆเออฝากแม่ฝากหญิงให้หญิงอันไหนดี น่ารักน่ารักวัยรุ่น
อืม ไม่ก็ซื้อไปเป็นแพ็คเลยไหมล่ะ แล้วก็เผื่อแม่เอาไปแจกใครด้วย
แพ็ค เออได้ได้ก็ให้แม่แพ็คหนึ่งละกัน
เออ ประเด็นคือเขารับ
เงินสด
เออโอนหรือเปล่าประเด็น
เอ้ยรับโอนเลย
อ่า คนน้อยดีจังอ่ะเดินโล่งมาก สบายใจ <laughs> มีเสื้อด้วยนะจ๊ะ มีเสื้อน่ารักนะ นี่อืมใช่ใช่ใช่ นี่
สองร้อย
สองร้อยเองถ้าสามตัวก็คือส่งเนาะตัวร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยสี่
น่ารักดีอยู่นะเสื้อใหญ่ป่ะมันเป็น oversize ป่ะเนี่ย น่ารักอยู่อืม นี่ออกมาทางนี้ ใช่ทางนี้หรือเปล่า
ใช่ก็นี่ไง
อันนี้คือทางหลักใช่ไหม
ใช่
นี่
ปกติเราจะ
โอ้ออกมาทางนี้แล้ว นี่
แต่ปกติเราจะเข้าฝั่งนู้นนะ
บรรยากาศ ฝั่งหนูใช่ไหมอืม
ใช่
เดินรอบนอกก่อนก็ได้เผื่อมีที่กดตังค์ นะครับ
แต่เรากดเงินกันจริง
นี่กรุงศรีอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ตัวเล็กไปกดก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายรอบบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวจะเขาไปกด
อ่าทุกคนครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินหาตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับตอนนี้ตัวเล็กกำลังวิ่งตุ๊ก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 เดินไปกดตังอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ก็ไม่ได้รับโอนนะ ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อให้แม่ต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าจ่ายตังค์ไม่ได้เขาไม่รับโอนจ้ะ อ่าตอนตอนกลางคืนนะครับผมถ้าใครหิวนะมีของกินตลอดทางเลยลูกชิ้นย่าง นะครับผมปลาหมึกย่างไก่ทอดหมูทอด เยอะแยะไปหมดนะครับถ้าใครหิวไม่ต้องกลัวหิวนะจ๊ะ มีของกินตลอดทาง น้ำของกินของคาวครบ เรียบร้อยไหมจ๊ะ
มาเรียบร้อยมีเงินแล้ว
ไปช้อปปิ้งกดมาเท่าไหร่กี่หมื่น
สบายใจ ฮะ
กดมากี่หมื่น
อายเขา
<laughs> ไปไหนไปไหน แอนแอนแอน ได้โปรดอย่าถามนะครับว่าเราเดินออกเข้าซอยไหนออกซอยไหนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะบอกท่านผู้ชมยังไงนะครับอาศัยความคุ้นเคยแล้วกันนะครับเดินเอาแล้วกันนะครับทุกคนแต่ทุกซอยมันก็มีของขายหมดแหละเนาะตัวเล็ก
ใช่ใช่จริงๆมันก็มีของเยอะเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครหาอะไรเนาะ
อ่า เออไปไปไปดูกันต่อ ไปกันต่อ นี่ เฮ้ยมีกี่เผาด้วยตัวเล็ก ตัวเล็กใส่ไหม
นะ
ชุดละสามร้อยห้าสิบ
ไม่น่ายัดเข้าไปได้
นะ อุ้ยเขามีหลายไซส์ด้วยนะ
สามร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้เต้บอกว่าอะไรนะยัดไม่เข้าเขาบอกว่ามีหลายไซส์นะ เขามีหลายไซส์นะ <laughs>
ก็จะให้นะ
นี่มีผ้าอันนี้ผ้าอะไรผ้าเช็ดตัวที่แม่ตัวเองสั่งไปแจกลูกน้องปะ เนี่ยพวกผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผ้าผม
เออผ้าห่ม ของเยอะมาก นี่อุปกรณ์การเรียนก็มีนะ ยี่สิบห้าบาท นี่อันนี้ หนึ่งถึงอะไรอ่ะหนึ่งถึงยี่สิบหรอหรืออะไรหนึ่งถึงอ่านไม่ออก
หนึ่งถึงยี่สิบชิ้น
ส่งสิบห้าบาท อ่านี่ ของเยอะมาก จริงๆก็มันก็ไม่ค่อยต่างจากกลางวันเท่าไหร่นะตัวเล็ก
ใช่จริงๆมันคล้ายๆกัน
แต่แต่เรารู้สึกว่าเราเดินกลางคืนเราจอยกว่านะเพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วคนมันไม่เยอะอ่ะ
ใช่มันแบบเดินสบายๆไม่ต้องเร่งต้องรีบ
อืม เออ ใช่ นี่ร้านของเล่นใช่ไหมตัวเล็กซ้ายมือนี้ นี่มีร้านอุปกรณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรร้านของแบบวาเลนไทน์
ใช่
นี่
เต็มตุ๊กตาหมีดอกไม้
นี่อุ้ยมีแบบเป็นกระถางด้วยเป็นกระถาง
เออใครอยากบอกรักใครอะไรอย่างเงี้ย
บอกรักใคร
น่ารัก
หล่อนจะบอกรักใครจ๊ะ
ฮะ
หล่อนจะบอกรักใครจ๊ะ
ก็มีอยู่คนเดียว
เอ้าเดี๋ยวไม่ต้องเขินนะเขินจะหน้าบานเลย <laughs> นี่ อันนี้จะไปขายตามหน้าโรงเรียนป่ะ แบบช่วงวันช่วงวันวาเลนไทน์
ใช่ เออแต่ถ้าแบบนี้ก็ดีใจนะบอกเออ
เอ อ
เอาถุงเท้า
ถุงเท้า อันนั้นเป็นของเล่นไหมเดินไปดูของเล่น ลูกโป่งอุ้ยมีชุดแบบเหมือนกับตรุษจีนของเด็กอะใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ลายแคร์แบร์แคร์แบร์ตุ๊ด
ใช่ นี่ของเล่น ร้านส่งของเล่นนะครับพึบพับพึบพับ พึบพับ
ว่ามันยังไม่ถึงตีสองหรือเปล่า
ใช่ใช่มันอาจจะแบบว่าเขายังไม่เปิดหมดไง นี่
อ่า
ลูกหลานใครอยากได้ของเล่นพามาเดินนี่ครับ นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยอะไรนะ อ่าพัดลมไฟฟ้า นี่
เออพัดลมพกพา
น่ารักมาก เห็นปะ นี่ อันละไม่กี่บาทเอง
อืม
นี่อันนี้เจ็ดสิบห้าบาท
นี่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 
นี่อันนี้สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบน่าจะเป็นราคาส่ง นี่
โอ้ยมีแก้ว
ราคาไม่แพงเลย
เย็น
อุ้ยแก้วเหมือนตัวเล็กเลยอ่ะ
เออ
ที่ตัวเองซื้อสตาร์บัคมาพันกว่าบาท ใช่ไหมซื้อนี่ร้อยสี่สิบหรอ เออแล้วก็มีร้านไฟ นี่มีมีขาตั้งโทรศัพท์นะจ๊ะ แล้วก็มีผัดไทยหอยทอดหรือเปล่าอาหารตามสั่งก็มี
โอ้โห
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ หอมมาก หิวเหมือนกันตอนนี้บอกเลยตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เที่ยงคืนสิบแปด
เที่ยงคืนเออ
กำลัง
กำลังหลับฝันหวานเลยถ้าปกติอ่ะ
<laughs>
เออ
ถ้ากินตอนนี้จะดีหรือเปล่า
อืมเรายังไม่ได้กินตอนเย็นเราถือว่าไม่อ้วนหรอกพรุ่งนี้ค่อยลด
<laughs> อันนี้ปลอบใจตัวเองใช่ไหม
พรุ่งนี้ค่อยลด
ปีหน้าค่อยลด
เออปีหน้าเลยเหรอ นานไปนะ
เออ ไปไปดู
ไปไหนต่อไปไหนกันต่อดี
อ่ะให้ตัวโตเลือกบ้างอ่ะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้แล้วกันอ่ะ
จะได้โทษถูกคนเราเลย
อ้าว
ไม่ใช่
นี่ มีดอกกุหลาบตะมุตะมิด้วยนี่ มีแบบโคมไฟ มีเบเบดด้วยงงปะ มีทุกอย่าง
กำลังกลับมาฮิตใช่ไหมจีน
ถามว่าสำเพ็งไม่มีอะไรบ้าง
จริง นี่มีแมสตอนนี้ฝุ่นกำลังเยอะ
มีแมส เออใช่ตอนนี้ฝุ่นเยอะก็ต้องใช้แมสแล้วนะ
ใช่ต้องอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย สองตัวร้อยจ้า ลาบูบู
อืม Or do you want to buy แต่เหมือนโบแบบเยอะจริงๆนะโตโตเนี่ย
โบแดงแสลงใจอย่างนี้หรอ ฮะ
ขอขอเพลงหน่อยฮะโบ
โบแดงแสลงใจร้องยังไงเหรอลืมร้องยังไงอ่ะมันเริ่มยังไงนะ เอาจริงไม่จำไม่ได้จริง
ไม่ได้
ร้องไงวะลืม
เออเราก็จำแต่ชื่อเพลงได้แต่
เดี๋ยว
ยกพวกพันแม่
เดี๋ยวเพราะว่ามีคอลเลกชันนี้ด้วยเหรอ
เออซื้อไปตั้งร้านปะล่ะ
ของจริงป่ะถามจริง ไม่น่าใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ของจริงนะ อุ้ยล็อกนี้เหมือนเราเคยเดินมาตอนแบบคลิปที่แล้วอะ
อ๋อตอนที่เรามากลางวันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นวันธรรมดาด้วยหรือเปล่า
น่าจะถ้าเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์อะน่าจะเยอะนะ
น่าจะพึบพับกว่านี้
อืม
นี่นี่นี่เราเจอโบอีกแล้ว
โบแดงแสลงใจอีกแล้ว งง โบแดงแจ่ม นี่มีน้ำมะนาวด้วยนะน้ำส้มก็มี นี่ เขาเหมือนเขาจำได้ว่าตัวเล็กเคยมาซื้ออะไรนะที่เป็นกระปุกออมสินที่นี่ใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วก็ขนมไงที่
เออ นี่ใครเปรี้ยวปากก็มะม่วงเบาเด้อ นี่ ขนมจีบก็มี พวงกุญแจ ทิชชู่เออซื้อทิชชู่เปียกไปไหม ทิชชู่เปียกลาบูบูเห็นไหม
อืม
นี่
ขายยังไงครับพี่
อันนี้ห่อละยี่สิบ
ห่อละยี่สิบ
อันนี้ปีกปีกหรือส่งยี่สิบ ส่งแล้วห้าห่อร้อย
อ๋อส่งห้าห่อร้อย
ก็เอาห้าห่อ
อืมห้าห่อ
ร้อยไป มันเหมือนกันหมดเลยไหมพี่หรือว่า ค้ากันได้อย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ห้าห่อหรอทิชชู่เปียกนะครับคละกันได้ราคาส่งแล้ว
แปดสิบ
ไม่ค่อยเลยเมนคายเบบี้อะเนาะ
เออ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ต้องไหมครับ
ห้าห่อร้อย ใช้แบบว่าไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ
ใช้กันเยอะด้วยเด็กๆให้เด็กๆใช้
อืมใช่ อูซางิโฮตารุเนี่ยหืม
เออเด็ก
ถ้าใช้แพงมากก็สะเทือนใจอยู่นะ ไหนโชว์ของซิได้แล้วแต่แน่
ๆชิ้นแรก
โอ้ร้านนี้เป็นแบบเหมือนวาเลนไทน์ shop แบบ official แล้ว <laughs> เยอะเลย นี่มีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตามีดอกไม้ มีพวง
เท่าไหร่อ่ะ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าช่อดอกไม้ <laughs> เรียกพวงว่ะ <laughs> ช่อดอกไม้ว่ะไม่ใช่พวงว่ะเออ
คนขายก่อน
นี่ นี่ก็มีขนมขายด้วยนะตัวเล็ก ขนมขายเต็มเลยอืมมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนี่หรอ
เมอรี่คิง
<laughs> เมื่อเมื่อได้กินมีทุกมีทุกสิ่งให้เลือกสรร
เออ บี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 
นี่ นี่
เนี่ย
เจอกล่องสุ่มไม่ได้
แล้วทำไมหน้ามันไม่
นี่ สามร้อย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  ฟิล์มถามว่าทำไมมันถูกจังเราก็ตอบไม่ถูกว่าทำไมมันถูกเนาะ
สามร้อย
สามร้อยเท่าไหร่
เออ
เออ
เอออันนี้เวลาโคมพอใจไหม
เออนี่เอาไปห้อยเลยนี่ อันนี้คือตุ้มหูใช่ป่ะไปห้อยสองข้าง
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ โอ้ยร้านนี้เขารับโอนนะ เนี่ยเอาไปห้อยหน้าบ้านห้อยอะไรได้อยู่นะ นี่ แล้วก็มีวาเลนไทน์ด้วยไม่ได้มีแต่แบบตรุษจีนอย่างเดียวนี่ นี่ดอกละสามสิบ ดอกละสามสิบ โลละสามร้อยงงเปล่าไม่งงนะทุกคนเหมือนกับราคาส่งก็อีกถูกลงมานิดนึง
ใช่
ดอกดูสวยอยู่นะ
อืม
เนี่ยเห็นปะ เหมือนของจริงเลยอ่ะใช่ปะ เออสวยอยู่นะ
เอาดอกนี้หรือเอาดอกไหนดี
เออ
เอาดอกไหนดี
ฮะ
ให้คนแถวนี้
ดอกให้คนแถวนี้ จะนอกใจฉันเหรอ ให้คนแถวนี้
ให้คนแถวนี้
ให้คนแถวนี้จะจะนอกใจฉันเหรอ
ไม่บอก
กุชชี่ปาด้าพี่ก็มีหื้อน่ะเห็นไหม
ไหนไหนไหน จริงเหรอ
เห็นไหม
มีมีกุชชี่
ก็บอกว่าร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงพี่เบิร์ดไงแฟนจ๋าไงกุชชี่ปาด้าพี่ก็มีหื้อน่ะ
อ๋อ
น่ะเห็นป่ะกุชชี่ปาด้าพี่ก็มีหื้อน่ะ เออทำไมเป็นโรคอะไรเห็นคำบีบาร่าไม่ได้อย่างนี้ เออ
มีแมส
แมส
นี่ช่วงนี้ต้องซื้อกลับมาใส่
แมสไรเดอร์ไม่ใช่
<laughs>
นะครับแมสหน้ากากเนี่ย
อันนี้อ่า นี่สิบห้าบาท
ซื้อไปใช้เองก็ได้หรือซื้อไปขายก็ได้อย่างน้อยปกปิดก็ยังดีเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากจริงๆตอนนี้
เออใช่
อุ้ย หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง นี่ อืม อ๋อ ใช่ นี่ ส่งสิบบาทหกอันขึ้นไปพวงกุญแจ นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มี รู้สึกว่าฝั่งนี้คือเหมือนกับว่าเขายังไม่เปิดดีนะเพราะว่ามันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่แบบ คนไม่พลุกพล่านอ่ะ เพราะว่าอีกมันจะเป็นฝั่งหนึ่งที่เดินไปคลองอะไรสักอย่างตรงนั้นนะข้างหน้า เนี่ยมันก็เริ่มของก็ไม่มี นะครับ เรามาเร็วไปรอบหน้าเราอาจจะต้องมาแบบมาตีหนึ่งแต่นี่จริงๆก็เกือบตีหนึ่งแล้วนะ อืม
นี่ก็เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ
อืม เนี่ยหมดแล้ว ขออนุญาตกลับไปทางเดิมนะครับ นี่ร้านนี้รับโอนห้าพัน
ไม่มี
ไม่วิดีโอคอลนี่ นี่ห้ามดึงเล่น นี่ เดินเดินเดิน
เหมือนมาก
เออเฮ้ยน่ารักอยู่นะ
เออน่ารักนะ
เออ
นี่อ่ะบ้าบ้าเอ้ยซีเฮดซีเฮดไม่ต้องไป
เออไป
นี่
อ่ะเรากลับไปกดตังแล้วก็กลับมาซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่กลับมาเพื่อแม่โดยเฉพาะ
เพื่อแม่โดยเฉพาะนะครับนี่ ไปแต่ตัง เหมือนของจะน้อยนะ หรือว่ามีสองช้อยก็คือหนึ่งเลยอาจจะแบบเป็นวันธรรมดาด้วยสองก็คือเราอาจจะมาเร็วเกินไป
อืม
อืมอุ้ยมีของกินตัวเล็ก
เออกินสักหน่อยปะล่ะ สรุปพิมมี่
กระเป๋าแบบนี้เคยใช้ไหมตอนเด็กๆที่ห้อย
เคย
ห้อยโซ่ห้อยโซ่
อะไรนี่ด้วย
โซ่แทรกกุญแจมือโซ่แทรกกุญแจมือ ที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับมีเต่าบินนะครับผม
อ๋อเต่าบินบินหนีแล้ว
แต่ เต่าบินเขาน่าจะออฟไลน์ไปแล้วนะครับ อะไรจบลงซะแล้ววันนี้
อืม
โบแดงแสดงในใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้นๆแล้วเริ่มคุ้นๆแล้วแต่
โบแดงแรงในใจ
ทำนอง อะไรอะไรอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าจำไม่ได้ อะไรวะเพลงมันดังมากเลยแต่เราจำไม่ได้ โอ้โหเป็ดยักษ์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรน้องคอนดอมเหรอไม่ใช่ <laughs> นี่ ร้านนี้ครับพี่เขา confirm นะครับของแท้ทั้งร้านนะครับ นี่ นี่ของแท้ทั้งร้านนะครับกล่องสุ่มนะครับ รับบัตรเครดิตด้วย ห้าร้อยบาทขึ้นไปรับบัตรเครดิตด้วยนี่ร้านนี้
คิมมอนสุด
มันมีตรุษจีนด้วยเหรอ
โอ้
น่ารักอ่ะ เออนี่ลาบูบูด้วย ลาบูบูโค้ก เขาแข่งปัวอีกแล้วโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยเออเห็นป่ะพี่เขาบอกแข่งเลยเนี่ย เออเนี่ยใครผ่านมาผ่านไปก็แวะร้านพี่เขาได้นะครับของแท้ทั้งร้านนะครับ นี่ นี่หน้าหน้าร้านพี่เขาครับ
เสือสั่งสู
เสือสั่งสูบนี่ นี่ร้านหน้าตาร้านพี่เขา นี่นะครับ แต่แดนเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปสำเพ็งกลางคืน
อืม อืมครับ
นะครับตัวเล็กวันนี้จุใจไหม
ก็ถือว่าจุใจครับก็ได้ของมาส่วนหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยน่าจะของเยอะกว่านี้เนาะใช่ไหม
อืมจริงๆถ้าแก้ตัวได้อาจจะมาช่วงวันคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์เนาะเพราะว่าคืนวันอาทิตย์เขาปิดนะครับก็
อืมใช่
คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์แล้วถ้าจะมาแนะนำว่ามาประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วกัน
อืม อืม อ่า
นะครับวันนี้เราถือว่ามาเร็วเกินไปร้านบางร้านก็ยังไม่เปิดก็อาจจะแบบว่าช้อปปิ้งได้ไม่จุใจนะครับผม
ครับ ใช่ครับ แต่ก็ถือว่าวันนี้เราพามาดูบรรยากาศของที่เขาแบบเริ่มขายแบบช่วงตรุษจีนวาเลนไทน์อะไรเงี้ยให้ทุกคนดูเนาะใช่
อืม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  น้องโบแดงแสลงใจเยอะมาก
เยอะมากครับ
นะครับแต่ถ้าใครอยากจะมาแบบ full full แบบ option เลยอะกลางวัน
อืม อืม
เนาะแต่เราแบบเราไปมาทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วแล้ววันนี้เราก็เลยมาซ้ำกลางคืนอีกรอบหนึ่งเพราะว่ากลางคืนอ่ะมันเดินสบายแล้วก็คนไม่ค่อยมีด้วยมันก็เลยแบบชิลๆไม่แน่นไม่แออัดเนาะ
อ่า ครับ อืม อ่าครับผม
อืมวันนี้ก็เลยได้ของมาฝากคุณแม่นะครับกับที่บ้านนิดหน่อยติดไม้ติดมือ
อืม นิดหน่อยนะฮะ ใช่
นะครับผม
แล้วก็ถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคร
ครัับสำหรับคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้เราขอตัวกลับบ้านไปนอนกันก่อนเอ๊ะหรือไปหาอะไรกินก่อน
บ อืมยังไงนะ
เอ อโอเคงั้นยังไงแยกย้ายกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย
<laughs>